สวัสดีค่ะ วันนี้มาเล่าเรื่องแปลกๆให้ฟัง แต่มันก็แปลก แล้วก็ยายเป็นคนจะไม่ไม่ค่อยเชื่อเรื่อง ศาสตร์พวกนี้นะ เรื่องผีเรื่องอะไรยายไม่ค่อยเชื่อ แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นกับยายนะ เกิดขึ้นหลายครั้งด้วย แต่วันนี้จะเอาเหตุการณ์ หนึ่ง ที่หลายๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับยายนั่นแหละ มาเล่าให้ฟัง ตอนนั้นยายอายุสัก แปดเก้าขวบได้ ก็แม่เฒ่าอ่ะพาไปบ้านเดิมของแม่เฒ่า คือโรงเรียนปิดอะแม่เฒ่ายายนี่จะพาไปบ้านลุงประจำในทุกๆปีแหละโรงเรียนปิดอะเพราะว่าเขาจะวิทย์ เขาเรียกวิทย์ปลาในหนองมันเป็นพลุไงที่ควนเคร็งอะมันเป็นพลุ แล้วพอเดือนมีนาเมษาเนี่ย เขาจะวิทย์บ่อก็จะได้ปลายายก็จะไปทำพวกปลาเค็มกะปิปลาเนี่ยเอามาเก็บไว้ที่สุราษฎร์มากินกันอะ คือเก็บไปกินเป็นปีๆกันเลยอะมันเยอะ ปลาสมัยก่อนเยอะมากอะ ปลาลำพันปลาดุกนะเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกจะหายไป ปลาชะโดก็มีน้อยลงแล้วในพรุควนเคร็งสมัยนี้ก็ปลูกเป็นสวนปาล์มอะไรเป็นปาล์มเป็นปลากันหมดแล้ว ไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนไม่มีเรามีแต่กระจูด มีต้นกระจูดที่เขามาสานเสื่อสานกระสอบประมาณเนี้ย มันยังเป็นมันยังมันยังไม่มีรถสมัยสมัยยายยังไม่มีรถถ้าจะไปจากชะอวดไปควนเคร็งอาจจะต้องนั่งเรือไปนั่งเรือหางยาวเล็กๆไป ประมาณสักชั่วโมงถึงจะถึง แล้วก็ต้องเดินเข้าไปกว่าจะถึงสวนของแม่เฒ่านี่ก็ ที่แม่เฒ่าแบ่งให้ลุงมันก็ไกลนะไกลเป็น สองสามกิโลต้องเดินไปไม่มีรถสมัยก่อนมันไม่มีรถ แล้วทีเนี้ยปีนั้นแหละแม่เฒ่าพายายไป แล้วยายก็นั่งเล่นอยู่กับเพื่อนๆนะ นั่งเล่นกันอยู่หลายคนนั่งเล่นทรายเล่นดินเล่นทรายนั่นแหละนั่งเล่นกันยายก็ได้ยินเสียง พากลับบ้านที แต่เป็นภาษาใต้นะ ช่วยพากลับบ้านที่ช่วยพากลับบ้านที่ ยายได้ยินเสียงแบบเนี้ยหลายครั้ง ยายก็ลุกขึ้นดูไปรอบๆนะไปรอบๆตัวยายแล้วแต่มันก็ไม่มีอะไรอ่ะไม่มีอะไรมันว่างเปล่า มันก็ไม่มีเหมือน ก็ไม่ได้พูดอะไรนะก็ไม่ได้พูดอะไรกับเพื่อนๆเลยก็นั่งเล่นต่อก็ได้ยินอีก ช่วยพากลับบ้านที่ช่วยพากลับบ้านที่เป็นเสียงผู้หญิงนะพูดแบบนี้สองสามครั้ง ยายก็ลุกขึ้นมองหาเสียงนั่นแหละ แต่มันก็ไม่มี ไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยอ่ะ อ่ะยายก็เล่นต่อกับเพื่อนไป แล้วก็พอเล่นไปก็ได้ยินอีกช่วยพากลับบ้านที่ช่วยพากลับบ้านที่ ประมาณเนี้ย ก็ยายได้ยินหลายครั้งอะ จนว่าเลิกเล่น เลิกเล่นก็ยังไม่ได้คิดอะไรอะเลิกเล่นก็กลับบ้านมาอาบน้ำกินข้าว พอกินข้าวเสร็จ หัวค่ำ มีผู้ใหญ่บ้านน่ะ ผู้ใหญ่บ้านเขาเรียกเขาเรียก เขาเรียกพ่อบ้านหรืออะไรผู้ใหญ่บ้านประมาณเนี้ย ก็มา ว่าให้ลุงอะ ช่วยไปที่อะไรไม่รู้ ไป ช่วย ไปช่วยหาคนให้หน่อยเพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นเป็นญาติเขาหรือน้องสาวเขานี่แหละ มาจากมาจากอีกหมู่บ้านหนึ่งมีหมู่บ้านหนึ่งมากับลูก แล้วป่านนี้ยังมาไม่ถึงที่ควนเคร็งที มาสองสามวันแล้วซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เดินแค่เช้าเย็นก็ถึงแล้วไงแล้วนี่มาอีกสองสามวันก็ยังไม่ถึง ลุงเขาก็เออก็ไปช่วยหากัน ก็มันมันมันไม่รู้จะไปไหนได้นะมันมาจากที่ไหน มันมาจากที่ไหนก็ มันไม่สามารถจะแวะตรงไหนได้เพราะมันเป็นป่าพรุ ก็มีทางเดินก็มีแค่ถนนคนเดินเท่านั้นไงมันไม่สามารถจะแวะบ้านใครได้มันไม่มีบ้านคนไหนมันเป็นป่า ป่า ทางบ้านยายเขาเรียกอะไรต้นเม็ด อ่าต้นเม็ดเนี่ย คล้ายๆต้นยูคานี่แหละ คล้ายๆต้นยูคามันก็มีเดินมาตามทางก็จะเจอพวกนี้แหละมาตลอดทางจนถึงควนเคร็งตรงนั้นเขาเรียกหมู่บ้านอะไรแล้วยายจำไม่ได้ แล้วก็หายไปไม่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 มาถึงบ้านพ่อแม่อ่ะ เขาเลยตามหากัน สามีเขาก็บอกว่าออกมาตั้งสองสามวันแล้วมันน่าจะถึงแล้ว เขาเลยมาตามดู แต่ก็ไม่ พอบอกว่าวันสองวันก็จะกลับอันนี้มันสามสี่วันสองสามวันแล้วยังไม่กลับไงเขาเลยมาดูไง ก็เลยมาดู ก็มาทีพอมาถึงบ้านพ่อแม่เขาก็ไม่เจอกันนะไม่เจอกันเขาก็เขาก็เที่ยวตามหากัน เขาก็เที่ยวเขาก็เที่ยวตามหากันทีนี้เพราะมันไม่สามารถไปไหนได้อะมันต้องมาจากที่หมู่บ้านนู้นก็มาถึงควนเคร็งไงมันไม่แวะที่ไหนไม่ได้มันไม่มีที่พักมันไม่มีที่แวะ ก็พอลุงไปยายก็ได้ยินอีกได้ยินเสียงอีกว่า ช่วยพากลับบ้านที่ช่วยพากลับบ้านที่ เสียงมันมาจากไกลๆอ่ะ ก็เลยทีนี้บอกบอกแม่เฒ่าอ่ะบอกแม่เฒ่า แม่เฒ่านี่ได้ยินเสียงคนเรียก ให้ช่วยไว้พากลับบ้านที่ ก็บอกแม่เฒ่าไม่เฒ่า อ่ะ หูแว่วไหมไม่ได้ยินอะไรหูแว่ว ยายก็บอกว่าได้ยินมาตั้งแต่ตอนเย็นแล้ว แล้วที่ไปเล่นกับเพื่อนๆน่ะแล้วยายก็บอกว่าแล้วมีเพื่อนได้ยินไหมบอกไม่มีใครได้ยิน ก็แล้วไปก็เข้านอนปกติ พอดึกๆก็ได้ยินเสียงอีกช่วยพากลับบ้านที่ช่วยพากลับบ้านที่ประมาณนี้ได้ยินอยู่แบบนี้จนว่าถึงกระทั่งเช้า เขาก็ยังหาไม่เจอยัง ยังหาก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนนะมันก็หาตามทางเดินนั่นแหละ ก็ ก็มันหาไม่เจอ หายังไงก็หาไม่เจอ ก็ทีนี้ ยายกับแม่แม่เฒ่ากับยายนั่งกินข้าวกันลุงด้วยป้าป้าด้วยแล้วก็ลูกๆป้าอีกสองสามคน นั่งกินข้าวกันแม่เฒ่าก็เลยบอกลุงว่า ไอ้ลูกสาวมันได้ยินเสียงคนเรียกว่าช่วยพากลับบ้านทีช่วยพากลับบ้านที ลองพามันไปหาดูไหมเผื่อมันได้ยินเสียงจากที่ไหน มาหาไม่เจอแล้วเนี่ย ก็ลองมาลองมาเชื่อมันดูแล้วพามันไปหาดูที่ บางทีอาจจะเจอ พอแม่เฒ่าพูดอย่างนั้นนะยายก็ได้ยินเสียงอีกช่วยพากลับบ้านที่ช่วยพากลับบ้านที่ ลุงก็เลยว่าเออน่าจะลองดู เดี๋ยวไป ตามญาติญาติเพราะมันเป็นญาติกับมันเป็นญาติกับยายด้วยแหละญาติห่างๆกันอ่ะ ก็เลยก็บอกยังได้ยินอยู่ไหมบอกว่าเมื่อกี้ยังได้ยินอยู่แต่ตอนนี้ไม่ได้ยินแล้ว เขาก็เลยจุดธูปบอกพอเขาไปตามคนมาได้แล้วสี่ห้าคนเขาเลยจุดธูปบอกว่าถ้า ถ้าว่าไม่มีชีวิตอยู่แล้วหรือตายแล้ว แล้วถ้า ถ้ายายได้ยินเสียงเรียกแบบนี้ก็ให้นำพาไป พอเขาจุดธูปบอก ยายก็ได้ยิน ได้ยินเหมือนกับ ทิศทางที่ได้ยินน่ะคือไปข้างนอก เพราะว่าบ้านบ้านลุงอะมันมันด้านหลังมันติดเขา ด้านหน้ามันติดพลุเขาเรียกเขาควนคลิงอ่ะอ่า ก็ยายได้ยินก็เลยเขาบอกให้เดินตามไปให้เดินตามเสียงได้ยินทางไหนก็ไปทางนั้น แล้วมันได้ยินนะแล้วพอยายเดินไปสุดที่ที่เหมือนเสียงที่มันมาก็ได้ยินอีกว่า ช่วยพากลับบ้านที มันก็เลี้ยวไปตามถนนนั่นแหละ เลี้ยวไปตามถนนถนนทางเดินนะเลี้ยวไปเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อย ก็อยู่ก็จะได้ยินอีก ช่วยพากลับบ้านทีช่วยพากลับบ้านทีพอเราเดินไปตามนั้นมันจะชัดขึ้นเรื่อยๆไงเสียงมันจะชัดเหมือนว่าเราเหมือนว่าดลใจให้เราไปถูกทางอะเสียงมันชัดขึ้นเรื่อยๆ เขาถามว่ายังได้ยินอีกไหมพวกลุงป้าน้าอาถามยายได้ยินได้ยินใกล้ๆมาทางนี้แหละ แล้วเดินไปสักชั่วโมงได้ ก็มีความรู้สึกว่าอยากจะหยุดเดินตรงเนี้ยมันน่าจะอยู่ตรงนี้เลยความรู้สึกของความเป็นเด็กว่ามันอยู่ตรงนี้แหละได้ยินอยู่ตรงนี้ ยายก็เลยหมุนไปหมุนมาว่าอยู่ตรงไหนแน่นะก็ได้ยินว่า ช่วยพากลับบ้านทีช่วยพากลับบ้านทีมันอยู่ใกล้ๆตรงเท้าอ่ะ ตรงเท้าที่เรายืนแต่ตรงนั้นมันเป็นน้ำอ่ะมันเป็นพลุ พลุนี่คือที่มันมีน้ำมันชื้นๆแฉะๆประมาณเนี้ย มันเหมือนกับมันเหมือนกับว่าเขาหักกิ่งไม้อะแห้งๆแล้วอะกิ่งไม้ ต้นเม็ดนั่นแหละอ่ะภาษากลางไม่รู้เขาเรียกอะไรภาคใต้เรียกต้นเม็ด เหมือนว่าเขาหักโปะโปะไว้ห่างจาก ห่างจากที่ที่เรายืนอยู่สักสองเมตรได้ ก็บอกตรงนี้ได้ยินเสียงตรงนี้แหละเสียงชัดๆตรงนี้อ่ะ ยายลุงเขาเลยว่าลงไปแหวกแหวกดูดิมันเห็นมันมีไม้อะไรอยู่ใกล้ๆเนี่ยเห็นมันมีไม้กิ่งหัก พอแหวกดูก็เจอจริงๆนะเจอเท้า เจอเท้า แล้วเขาแล้วเขาก็ลงไปเลย เจอเด็กด้วยเด็กได้เจ็ดแปดเดือนอ่ะ มีผู้หญิงเป็นผู้หญิงแล้วก็ เด็กเด็กอะเละแล้วล่ะ ตอนนั้นยายไม่รู้ว่าผู้หญิงผู้ชายแต่เพราะว่ามันเละแล้วไง มันเละแล้ว แล้วนั่นคือเหตุการณ์ครั้งแรก ที่ที่เจอเรื่องแปลก ได้ยินเสียงมาจากไหนไม่รู้เรื่องได้ยินเสียงจนว่าเราไปหาที่เจอ ก็เลยมันไม่รู้เป็นความ อัศจรรย์หรืออะไรสัมผัสที่หกหรืออะไรยายไม่รู้ยายยังเด็ก ก็ตามเสียงตามเสียงที่เรียกกันไปจนเจอศพแล้วผู้หญิงคนเนี้ยที่จริงถูกผัวฆ่า ถูกผัวฆ่าตอนกลับบ้านทะเลาะกันผัวไปมีเมียน้อย และทะเลาะกันทะเลาะกันก็เลย กลับบ้านพอทะเลาะกันก็กลับบ้านพาลูกมาด้วยลูกได้เจ็ดแปดเดือน แล้วทีนี้ผัวกลัวว่าทางนี้เพราะทางนี้เขานักเลง ทางทางพี่ชายของผู้หญิงคนนี้นักเลงนักเลงมากอะ ถ้าว่าน้องสาวมาแล้วเกิดเรื่องแบบนี้นะเขาก็ต้องถูกฆ่าแน่ประมาณนี้คนสมัยก่อนเขาดุเขาโหด อ่าเขาทำร้ายกันถึงตายอ่ะล้างตระกูลกันเลยอ่ะ ก็เลย พอเมียมาก็มาดักฆ่าเมียตายแล้วก็ไม่รู้จะพาไปไหนพุมันกว้างมันเดินยากนะพุอ่ะมันแบบมันสวบสวบมันเป็นทั้งน้ำมันเป็นทั้งดินนุ่มๆเหมือนกับเหมือนกับดินอยู่ในน้ำน้ำอยู่ในดินประมาณเนี้ยมันเหมือนขี้เลนในนาที่เขาไถกำลังจะปลูกข้าวอ่ะประมาณนี้เลยถ้าในพุอ่ะ เขาก็เลยเอาศพขึ้นมา ยายก็เป็นดาราไปพักนึงเลย เออยายเป็นดาราไปพักนึง ว่าเหมือนกับว่ามีคนมีคนรู้จักว่ามันมีสัมผัสที่หกนะ อันนี้มันไม่รู้เป็นความจริงหรือยังไงยังไม่รู้ คิดว่ามันเป็นความเชื่อมากกว่า แล้วมันคงจะเป็นอภินิหารอะไรสักอย่างอะที่ทำให้ได้ยินยายได้ยินเสียงที่เรียกอะ ก็ดีก็ถือว่าเออ มันเป็นความแปลกของชีวิตที่ได้เจอเหตุการณ์แบบนี้ มันคงยังไม่เกิดขึ้นกับกับคนหลายๆคนนะหรือทุกคนนะมันนานๆมียายถือว่า มันเป็นความมหัศจรรย์และเป็นความแปลกของยายเลยมาเล่าให้ฟัง ลูกหลานเคยเจอกันบ้างไหมล่ะถ้าเจอกันก็ลองเล่าให้ฟังดูหรือว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้กันบ้าง โชคดีค่ะแค่นี้ก็คงจะมีเล่าเรื่องแบบนี้แต่เดี๋ยวยังมีหลายเรื่องที่ยายจะมาเล่าให้ฟัง ยังมีตัวตนนะลูกคนยังยืนยันได้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงถ้าไปในควนเคร็งก็ก็น่าจะมีคนยังได้ยินอยู่ ยังเล่ากันอยู่แต่ประมาณสักห้าสิบปีประมาณนี้น่าจะได้ ห้าสิบกว่าปีน่าจะได้ยังไม่รู้คนที่อยู่จะเหลืออยู่สักกี่คน ค่ะสวัสดีค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ